はるまきหรือว่าปอเปี๊ยะทอดสูตรญี่ปุ่นค่ะ
อันนี้คือทำครั้งแรกนะคะ อืม อืม อืม
おいしい。
อันนี้ก็เป็นเมนูที่สามีร้องขออีกแล้วนะคะ อ้อยซังทำปอเปี๊ยะเป็นไหม คือผมอยากกินปอเปี๊ยะ อ้อยก็เลยบอกว่าอ้อยไม่เคยทำเลย ที่ไทยอ้อยก็ไม่เคยทำนะคะ แต่ในเมื่อเธออยากกินเดี๋ยวฉันจะทำให้นะ พุ่นละเอาใจเขานะคะ <laughs> ก็ดูเขาทำแล้วก็ไม่น่าจะยากนะ ก็คงง่ายๆนะคะ อันนี้ก็ครั้งแรกของอ้อยเหมือนกันนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ลองทอดดูนะคะ ใจก็ตุ้มๆต่อมๆ เอ๊ะมันจะสำเร็จหรือเปล่านะ แล้วมันจะอร่อยหรือเปล่านะ นี่ก็ไม่เคยทำเลย เอาลองสักตั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วก็โอ้ฝีมือเราก็ได้อยู่ตัวนี่มาลองชิมก่อนนะคะ
คำปาย
แค่ชิมปอเปี๊ยะทำไมต้องคำปลาย เอามันก็ต้องมีความซาบซ่านิดนึงนะคะ
วันนี้คือทอดปอเปี๊ยะนะ อันนี้คือทำครั้งแรกนะคะ อืมเสียงกรอบ อืม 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 อร่อยมาก อืม กรอบมาก อืม อร่อยจริงๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คำปลาย
ตัวเองชิมแล้วผ่าน อ้าว เดี๋ยวเอาไปส่งพ่อปู่กับแม่ย่าค่ะ
おー、すごい。
おー。うん。
うーん。
あ、それつけちゃう。
これでいい。
すごい。
おいしい。よくできてます。美味しいです。
もうどうもありがとう。
うん。
初めてです。
初めて。
初めて。
わあ、お母さん
美味しい。
ああ、
あちみです。
味見です。おお。うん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 、おいしい。
美味しい、美味しい。ん
どうもありがとう。
แล้วคุณพ่อก็ถามส่วนผสมใหญ่เลยค่ะว่าใส่อะไรบ้างทำไมอร่อยจังเลย
アルスメあ、ひき肉。
นี่ทำครั้งแรกจริงๆเหรอพ่อไม่เชื่อเลยนะเนี่ย
うーん。
ひき肉。